สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมาตกปลาให้ดูครับ ว่าจะได้เยอะขนาดไหนครับ ได้แล้วครับ ตัวสวยๆเลย ตัวมันอาจจะไม่ใหญ่ครับ ไซส์กำลังเหมาะ มันเป็นปลาแบบ ทอดทิ้งน้ำครับนี่ นี่แหละครับ อยู่ประเทศอิสราเอล อยู่ง่าย หากินง่าย หมานครับ ปึ๊บ หย่อนลงไปแล้ว แล้ว นี่ครับ ได้มาแล้ว โอ้โห ดินดินดิน ไว้จับให้มั่นคงนะครับ เดี๋ยวมันจะตอดเอา เกี่ยวเหยื่อมันก่อนครับ หย่อนลงไปแล้ว ติดแล้ว นี่ ได้แล้วครับ ปลามันเยอะมากครับ ตกยังไงก็ได้ หลับตาตกยังได้เลยนะ หย่อนลงไปแล้วครับ เดี๋ยวรอดู นี่ ได้อีกแล้ว ถ้าเหยื่อมันเหลือหน่อยหนึ่ง เราก็ เอาลงไปตกต่อ หย่อนไปแล้วครับ นี่ได้อีกแล้วครับ นี่ ไซส์มันก็พอกินอยู่ครับ ดีเราไม่ต้องเสียตังค์ไปหาซื้อข้าว ถ้าผมอยากกินปลาผมก็จะมาตกแบบนี้แหละ มาแป๊บเดียวครับ ช่วงเย็นๆก็ได้แล้ว ปึ๊บ ดูนะครับ นับ1 ถึง 10 ปลาก็ได้ขึ้นมาแล้ว ปึ๊บ หย่อนลงไปแล้วครับ โอ้ย รุดครับ รุด นี่ได้มาแล้วนี่ครับ ตกง่ายไหมครับ ใครเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้บ่าวต้นหน่อยนะครับผม นี่ ตกแป๊บเดียวได้ประมาณสัก20 กว่าตัวแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาอีกสัก10 ตัวก็พอแล้วครับ เราเอาไปทำกินพอเรากินก็พอ วันแบบ พอเราไม่ อยากกินเราค่อยมาตกเอาใหม่ครับปลาสดๆนี่ทำอะไรก็อร่อย แถวที่ผมอยู่จะอยู่ติด ประเทศจอร์แดนครับ หากินไม่ยากหรอกแถวนี้จะมีพวกคลองน้ำคลองทิ้งน้ำแบบนี้ครับ หย่อนลงไปแล้วเดี๋ยวรอดูนะกินไปขึ้นมาหน่อย นี่ได้ขึ้นมาแล้ว โอ้ เห็นไหม <laughs> ง่ายมาก ผู้หญิงก็ยังตกได้นะแบบนี้นะผมว่า เด็กน้องเด็กน้อยมาตกหากินสบาย ปึ๊บหย่อนลงไป เอาขึ้นมา แค่นี้ครับ หย่อนลงไปแล้วก็เอาขึ้นมาแค่นี้ ดูดิ ตัวมันอาจจะไม่ใหญ่ เหมือนในห้างในช็อปเขาหรอกครับ ปึ๊บหย่อนลงไป อ้าวหลุด กินเหยื่อผมไปซะแล้ว เหยื่อก็หาขุดมาจากหลังบ้านแล้วครับ ที่พัก เกี่ยวหน่อยเดียว เสร็จปุ๊บก็โยนลงไปแค่นี้แหละง่ายๆ แล้วก็เอาขึ้นมา นี่ แล้วก็เอาขึ้นมาแบบนี้ <laughs> แต่เราต้องจับให้มั่นนะครับจับให้มันแน่นๆไม่นั้นมันจะตอดเอา นี่มานี่คืนเหยื่อผมมาได้โอ้หล่นแล้ว นี่ โอ้ เกือบหล่นเกือบหล่น นี่ครับนี่ครับ กำลังพอกิน หย่อนลงไปหย่อนลงไปแล้วก็อุ้ยหลุด โอ้ยหลุดแล้วเหยื่อเบิด คลิปนี้ประมาณนี้ครับผม ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมเลยเด้ หากินหมานคือเก่าแล้วครับ